จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าลึกๆหรือว่าแน่ๆแล้ว สวต้องการให้บิ๊กป้อมเป็นนายก
มาตรวจอาการมาตรวจสภาพพรรคเพื่อไทยกันสักนิดหนึ่งเขาบอกว่ากำลังตกที่นั่งเสือลำบาก
อืม
เดินกระเพกกระเพก
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ชำนาญจันเรือง
อืม
อีกหนึ่งแกนนำของคณะก้าวหน้า
เก้าอืม
ออกมาทวีตใน Twitter ของอาจารย์เอง
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์อาการของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนด้วยข้อความว่า
สั้นๆง่ายๆ แต่ได้ใจความ ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อน รัฐสภาเลื่อน แถลงข่าวพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เลื่อน ถามจริงๆว่าเพื่อไทยยังมีอะไรที่เหลือไว้เพื่อต่อรองให้คนของตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีอีก แฮชแท็กนายกคนที่สามสิบ แฮชแท็กส่องทวิตยามเช้า
ชัดเจนนะ
อืม
ชัดเจนนะชัดเจนนะเราจะต่อสายไปที่อาจารย์สุขุม
ชัดเจน
นวลสกุลอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เชื่อว่าช่วงนี้
นักเฝ้ามองทางการเมืองอืม
ทางการเมืองอาจารย์ก็คงเกาะติดติดตามมาอย่างใกล้ชิดตั้งแต่หลังการเลือกตั้งมาถึงช็อตช็อตนี้อาจารย์ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแล้ว อาจารย์มองทิศทางจากนี้อย่างไรนะคะ
อืม
อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่อาจารย์สุขุมนะครับ
ไปฟังมุมมองอาจารย์สุขุมซิเป็นยังไง สวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมาแก่คุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับอาจารย์อาจารย์มองการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสักนิดสิครับเขาพยายามพยายามที่จะปั้นสมการขณะที่ไม่มีก้าวไกลก็ไม่มีสองลุงด้วยเขาจะสำเร็จไหมครับ
ค่ะ ไม่มีสองลุง
ผมไม่เคย เห็นนะฮะ ว่าพรรคที่เป็น เจ้าภาพจัดรัฐบาลเนี่ย จะโดน ฝ่ายที่เขาอยากให้มาร่วมรัฐบาลด้วยตั้งแง่เยอะเลย ยื่นเงื่อนไขนะครับ
ครับ
เออ
กลายเป็นฝ่ายรับแทนที่จะเป็นฝ่ายรุก
เออ
ครับ
ปกติเนี่ย ฝ่ายเชิญจะกำหนดนะคุณได้แค่นี้นะคุณได้แค่นั้นนะ
เออ
ครับ
อ่าอันนี้ฝ่าย เชิญ ถูกเชิญเข้ามาเนี่ยไม่ฟังเลยฝ่ายนี้จะให้อะไรบอกเลยว่าฝ่ายตัวต้องการอะไร
เออ เออ
ครับ
ฝ่าย
นะ
ยังไม่ได้เชิญก็เสียงดังละ
<laughs>
อืม
ครับตรงนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามันเปลี่ยนขั้วเนี่ย
อืม
ตัวของพรรค เพื่อไทยเนี่ยมันดูกระจ้อยร่อยลงไปเลยนะ
ครับ
อืม
นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย พรรคฝ่ายตรงข้ามพรรคอำนาจเดิมเนี่ยเขายังตั้งหลักไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
อาศัยสวเนี่ยที่ตั้งหลักได้
ครับ
ก็เลยเอาสวเป็นหลักในการเดินเกม
ครับ
ทางนี้ก็เดินเกมตามเขาอะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
สวเรียกร้องอะไรก็ให้เป็นไปตามที่สวว่าแหละตรงนี้นะ
ครับ ครับ
เอ่อโดยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าลึกๆหรือว่าแน่ๆแล้วอ่ะสวต้องการให้บิ๊กป้อมเป็นนายก
อืม
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้มันอาจจะเกิดเกณฑ์ต่อรองใหม่ขึ้นมานะ อย่างน้อยสุดขอบิ๊กป้อมเป็นนายกไปจนกระทั่ง ครบไอ้ไอ้อำนาจสวน่ะ
ครับ
อืม
เพราะสวเป็นตัวกำหนดนี่
ครับ อย่างน้อยอย่าง
นะฮะ
อีกหนึ่งพฤษภาปีหน้า
น้อย อย่างน้อยอย่างน้อยถึงพฤษภาปีหน้าอืม
ใช่ไหมคะพฤษภาปีหน้า
อ่า คือคือบางคนเล่นการเมืองอยากตั้งชื่อเป็นนายกคนที่สามสิบก็มี
อืม
ครับ
จุดหมายแค่นี้ครับ ว่ามันสมความปรารถนา
อืม มันก็ basic instinct ของมนุษย์เนี่ยแหละอาจารย์ อยากได้ใครมีอะไรสักอย่างก่อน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 ที่จะไม่มีชีวิตอยู่ก็แค่นั้นนะไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนหรอกบางครั้งไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลย
ครับ อ่า คือผมผมเองก็ยอมรับว่าผิดหวังอะนะ
ฮะ
อืม
อ่า
อืม
ที่ เคยดีใจเมื่อเลือกตั้งสิบสี่พฤษภา
เออ
อืม
อืมเพราะว่า
ครับ
พอได้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
มันไม่ง่ายเลยนะ
ผมไม่นึกว่าคนเป็นนักการเมืองทุกคนจะคิดแบบ เสรีก็คือเลือกแล้วหยุดหยุดไม่ต้องยุ่งแล้วปล่อยฉัน
ครับ
ไม่ฟังเสียงประชาชนอะไรกันแล้วนะ
ครับ
เออ
อ่านี่ก็ยังโชคดีที่ว่าผมว่าประชาชนยังใจเย็นเกินกว่าที่คิดนะนะ
ครับ
ครับ
อืม
อยู่ในฐานที่มั่นอยู่อืม
อืม อืม
ครับ
โอเค ปกติคนตั้งรัฐบาลต้องเป็นคนตั้งเงื่อนไข
กำหนดอืมมันมีอยู่
กำหนดเกม
ปรากฏว่า
ครับ
ปรากฏว่าครั้งนี้คนถูกเชิญเข้าร่วมรัฐบาลกลับเป็นฝ่ายตั้งเงื่อนไข
ครับ
ดังนั้นผมพาดหัวข่าวว่าเพื่อไทยเสือลำบากตรงประเด็นใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้ชัดเลยตรงนี้ตรงประเด็น
ชัดเลย
ค่ะอาจารย์มองว่าถ้าสมมติถูกบีบนะในที่สุดแล้วลุงป้อมเป็นนายกเนี่ยเพื่อไทย จะยอมอยู่ไหม ถ้าไปถึงช็อตนั้นอ่ะอืม
คือจริงๆผมไม่รู้นะแต่ถ้าพูดถึงคำว่าดีลขึ้นมาเนี่ย ผมว่านี่นี่เป็นส่วนหนึ่งของการดีลตั้งแต่ต้นนะ
ครับ
อ๋อเป็นส่วนหนึ่งของการดิวอืม
อ่า ว่าว่าว่าเอ่อ อ่าท่านอดีตนายกกลับมาเนี่ยแต่ทางนี้ต้องได้ต้องได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
อืม
อืม อืม
ค่ะแล้วอาจารย์มองเกมนี้ยังไงถ้าไปถึงช็อตช็อตนั้น
ผมไม่กล้ามองนะครับ
ไม่กล้ามองเลยเหรอแหม
อ่าเพราะผม
ตอนนี้ไม่กล้ามอง
ขนาดอาจารย์ยังไม่กล้ามองเลย
เพราะว่า ผมเป็นคนที่ผ่านเหตุการณ์มาว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นจากการขัดใจประชาชน
อืม
รุนแรงนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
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 ค่ะ
อืม
อาจารย์ดูเกมนี้จะยื้อไปอีกนานไหมอะ
อะไรนะ
จะยื้อไปอีกนานไหมดูแล้วเพราะยิ่งยื้อก็ยิ่งเสียเปรียบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพื่อไทยก็ยิ่งเสียเปรียบ
ยิ่งยิ่งยื้อยิ่งเสียเปรียบไปเรื่อย
อำนาจต่อรองหายไปหมดอืม
ๆยิ่งยื้อยิ่งอีกฝ่ายตั้งหลักแม่นนั่นแน่นขึ้นนะ
ค่ะ
นะอาจจะมีการ กลายเป็น เพื่อไทยถูกเชิญไปเป็นร่วมมากกว่า
อ๋อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเสียงถูกเชิญไปร่วมนะไม่ใช่
อืม
เพราะว่าครั้งหนึ่งนะต้องยอมรับว่า
เป็นคนจัดตั้ง
คุณชลน่านเองเป็นคนใบ้อะนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะ
ครับ ครับ
อืม
อืมอืม
ครับ
อ๋ออีกฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
อืม อืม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 
มา
มันจะพลิกขั้วกันถึงขนาดเปลี่ยนตัวนายกจากคนของเพื่อไทยไปเป็นคนของพลังประชารัฐถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับมันจะไม่หักอารมณ์
ถึง
คน
เป็นเป็นไปได้นะจะให้ถึงนั้น
มันจะไม่หักอารมณ์ของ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 แฟนๆละครมากไปเหรอฮะ
อาจารย์บอกเป็นไปได้เหรอคะ
มากไปฮะมากไปเลยแค่นี้ก็มากพออยู่แล้วนะ อ่ามันจะมากกว่านี้นี่ไม่ผมอาจผมนึกถึง
อืม
คำของคุณจตุพร
ฮะ
ก็คือไม่ขีดหย่อนไปทีละก้านทีละก้านนะ
อืม
เออ
อืม
จุดไม่ขีดทีละก้านจุดไม่ขีดทีละก้าน
อ่าทีละก้านแล้วมันอ่า
สะสมไปเรื่อย
ครับอ่า
เดี๋ยวก็เป็นพลังเอง
ๆวันไหนมันจะเพิ่ม
มันก็พรึบ
ครับ
เยอะๆก็วันนั้นน่ะแหละว่างั้นเถอะอืมอืม
ครับ อ่า
อาอาจารย์ลอง
แต่ว่าจุดหมายของเขานะถึงตรง บิ๊กป้อมเป็นนายกแน่ๆ
อาจารย์ค่อนข้างเชื่ออาจารย์ค่อนฟังดูคล้ายๆกับคล้ายๆกับอาจารย์จะฟันธงว่าบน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 การต่อรองมันจะจบลงโดยตรงที่ต้องยอมหลีให้ลุงป้อมขึ้นมาเป็นนายกเหรอฮะ
อาจารย์เชื่อ สว
ครับครับ
โห
อืม อืม แสดงว่าส่วนผสมของรัฐบาลชุดต่อไปจะมีสองลุงเข้ามาร่วมด้วยใช่ไหมฮะ
ชัดนะฮะ
ชัดเลยเหรอฮะ
อ่าถึงตอนนี้มันชัดแล้ว
ถึงตอนนี้มันชัดแล้ว
ถึงตอนนี้ก็ชัดแล้ว
ถ้า
เพราะ
ด้วย
ไม่เอาสองลุงเข้ามาร่วมตั้งรัฐบาลมันตั้งไม่ได้
ว่าร้อย เพราะว่าร้อยร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของนั่นก็ถอนออกไปแล้วนี่
อืม
นะ พรรคลุงนี่มันไม่ได้หมายถึงพรรคลุงอย่างเดียวเนี่ย
รวมสวด้วย
มันหมายถึงพรรคสวด้วย
อืม
อืม
นี่แหละพลังมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จุดเป็นจุดตายเนี่ยมันจุดชี้ขาด ทั้งหลายทั้งปวงของเกมนี้มันอยู่ที่การโหวตนายก
ครับ
ไม่ได้ไปชี้ขาดกันเรื่องแถลงนโยบายไม่ได้ชี้ขาดกันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่มันชี้ขาดกันที่การโหวตนายกถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านตั้งรัฐบาลไม่ได้อืม
ครับ
นี่ก็คือแต้มต่อของพรรคสองลุงเพราะสวอยู่ในมือของสองลุงนี่ก็คือ
ครับ
นี่ก็คือตรรกะชั้นเดียวเชิงเดียวมันเป็นโจทย์ชั้นเดียวเชิงเดียวไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยอ่านง่ายมาก
อ่า คือพอมองซับซ้อนอะไรต่างๆนี่ไม่มันไม่เป็นไปไปในทาง เพื่อจะให้สอดคล้องกับเจตนาของประชาชนเลยนี่
อืมใช่
มันก็ต้องสอดคล้องกับ อำนาจเดิมสิ
ครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์ครั้งแรกผมก็ดูแปลกๆแล้วล่ะตรรกะมันไม่ใช่อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะเล่นอะไรที่ทำให้ตัวเองดูหล่อๆถ้าถูกด่าก็ถูกด่าน้อยหน่อยขณะที่ถีบก้าวไกลออกไปไม่มีก้าวไกลก็บอกกับสังคมว่าจะไม่มีลุงด้วยนะ
ครับ
แต่กลับมั่นใจว่าจะได้เสียงสวมาช่วยโหวตนายกตั้งร้อยตั้งร้อยสิบตั้งร้อยยี่สิบเสียงตรรกะมันไม่ใช่คุณไม่เอาพรรคของเขาแต่คุณจะเอาสวของเขาใครเขาจะให้นึกออกไหมฮะ
อ่า
ผมก็ยังนั่งแปลกๆผมก็ยังนั่งแปลกๆอยู่เลย
เห็นว่าตอนนี้เขาตั้งหลักได้ถึง เขาตั้งหลักได้ถึงขนาด ติดต่อสายตรงสวแล้วครับ
ใช่
อ่าติดต่อสายตรงสวด้วยจบละอืม
จบละจบละ
อาจารย์งั้นถามอาจารย์อย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าเป็นอาจารย์เป็นพรรคเพื่อไทยแล้วถูกบีบแบบนี้อาจารย์จะแก้เกมยังไงหรือมันแก้ไม่ได้จะถอดสมการนี้ยังไงคะถ้าเจอบีบแบบนี้เป้าหมายคือลุงป้อม
ครับ ก็ก็ต้องต่อรองต่อว่าถ้าถ้าอย่างนั้นอพอสวหมดฤทธิ์แล้วคุณขอให้ผมได้กลับมาไหม
เชื่อได้เหรอคะ อีกตั้งหลายเดือนนะคะอาจารย์การเมืองอะ
เชื่อไม่ได้หรอกครับ แต่แต่ว่าพยายามพยายาม พยายามที่จะให้ คน ประชาชนทนได้อะครับ
แปลว่าอะไรคะพยายามให้ประชาชนทนได้
คล้ายๆว่าเออมันก็เหมือนกับสิบเดือนรอนิดเดียว
เป็น เป็นไป เป็นไป
อ๋ออดทนใจรอนิดนึงโห
เออ
คนที่ขึ้นตำแหน่งเขาจะลงตำแหน่งง่ายๆเหรอคะ
แล้วพรรคที่เป็นขวัญใจของท่านก็จะกลับมา
อืม
อืม
ค่ะ
อาจารย์ครับมันเป็นไปได้ไหมครับที่การต่อรองครั้งนี้ จะจบโดยที่ทั้งฝั่งสองลุงเขาก็ยอมให้คนของเพื่อไทยขึ้นเป็นนายกนั่นแหละแต่เพื่อไทยก็ต้องจ่ายแพงสักนิดหนึ่งต้องจ่ายแพงหน่อย
อืม
ราคามันแพงสักนิดหนึ่ง เป็นไปได้ไหมฮะจะจบกันแบบนี้เช่นโควต้ารัฐมนตรีพิเศษเช่น
ตำแหน่งรัฐมนตรี
นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
คงยากครับมันเพราะว่าจุดหมายเขาอยู่ที่ตัวนายกไปแล้วเนี่ย
หมายถึงว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยหมุดหมายของเขา
อ่าเพราะว่าสวเขาเป็นคนกำหนดเกม
ไปปักที่ตำแหน่งนายกซะละ
สวเขาเป็นคนกำหนดเกมนะ
อืม อืม
อืมณตอนนี้ณตอนนี้
คิดว่าคิดว่าสองลุงไม่รับการต่อรองแล้วเหรอครับสมมติสมมติสมมติต่อรองว่าเอาเถอะให้คนเพื่อไทยได้เป็นนายกเถอะจะได้อธิบายกับสังคมได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันคุณจะเอาอะไรก็บอกมาคุยกันผมยอมจ่ายแพงหน่อยก็ได้
อืม เอออ่าเลือกเก้าอี้
ไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะ เอ่อ
ออกแบบนี้
ออกแบบนี้แหละฮะ
คือเขาเขาเขามองว่า เพื่อไทยกำลังจะหมดเนื้อหมดตัวนะครับ
อ๋อ
อ้าว
กำลังจะล้มละลายนะครับ
กำลังจะล้มละลาย
อ้าวถ้ากำลังจะเมื่อไรนี่ก็ ลำบากแล้วนะอืม
ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่พูดถึงความน่าเชื่อถืออืม
เออ เออ เออเออ
โจทย์ยากขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
โจทย์ยากขึ้นไปอีก
ยิ่งทำให้เพื่อไทยแกว่งเท่าไหร่เนี่ยความน่าเชื่อถือก็หมดไปเรื่อยๆ
เออถ้าแบบเนี้ย ลดทอนลงไปใช่ไหมคะการคุยก็จะอำนาจต่อรองก็จะลดด้วย
กลายเป็นพรรคที่ พรรคที่ต้องกลายเป็นพรรคที่เรียกร้องขอความเห็นใจอะครับ
ครับ
อ้าว
ทำไงได้สถานการณ์เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ทนกันหน่อยนะพรรคพวก
อืม
ใครทนฮะใครทนหมายหมายถึงประชาชน
ไทย
พรรคพวกนี่หมายถึงใครคะ
เหรอฮะ
ให้ประชาชนทนหน่อย
อ๋อให้อดทนรอหน่อยอืม
เอาเอา
วันก็ฟ้าสีทองของอำไพประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอให้สิบเดือน
อืม ห้า ห้า
อ่ะ
อาจารย์ผมว่าแก่แล้วนะพรุ่งนี้ผมก็มีสิทธิ์ตายนะ ผมจะมีโอกาสได้เห็นฟ้าสีทองไหมอาจารย์
จะอยู่ทันไหม
ก็เท่าที่ผ่านมานี่ผมรู้สึกคุณก็ไม่เคยยอมเชื่อเลยเนี่ย
และปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างที่ผมไม่ยอมเชื่อใช่ไหมล่ะอาจารย์
ครับครับครับ
เอาละครับอาจารย์กราบขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะ
รอติดตามต่อขอบพระคุณนะคะ
ครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะอดีตอธิการบดีมรามคำแหงโอ้โหมันจะพลิกขนาดนั้นเชียวเหรออาจารย์เชื่อแบบนั้นจริงๆ อืม
พูดอย่างกลางๆก็แล้วกัน
ค่ะ
ไพ่มันออกได้สองหน้า
อืม
หน้าที่หนึ่งออกอย่างที่อาจารย์สุขุมวิเคราะห์
อาจารย์คิด อืมอาจารย์วิเคราะห์
แต่เป็นไปได้ไหมไพ่อีกหน้าหนึ่ง เป็นไปได้ไหมไพ่ใบไพ่อีกหน้าหนึ่งเพื่อไทย
เพื่อไทยก็ต้องต่อรอง
ก็จะได้นายกนี่แหละนายกก็มาจากเพื่อไทยนี่แหละแต่
ยอมเก้าอี้ดีๆไป
ครั้งนี้ ต้องจ่ายแพงหน่อย
ยอมไปเก้าอี้ดีๆยอมเสียไป
แต่ครั้งนี้ต้องจ่ายแพงหน่อย
ใช่ไหมเสียเก้าอี้ดีๆเข้าไปอืมให้เขาช้อปปิ้งให้เสร็จไป อืม
<laughs> แล้วจะเหลืออะไรแล้วจะเหลืออะไร
<laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม ใช้คำนี้ได้ไหมเขาช้อปปิ้งให้เสร็จไปอ่ะต้องรอดูแล้วกันการเมืองนะคะ
โอเค